ภารกิจแรกของทหารใหม่นะครับลาดตระเวนพิสูจน์ทราบคลังสปหนึ่งครับบริเวณศูนย์ดำรงชีพนะครับเราจำลองพื้นที่ให้ทหารใหม่ได้เห็นถึงภูมิประเทศนะครับและการรายงานข่าวสารเบื้องต้นนะครับต่อมาจะเป็นการแทรกซึมเข้าพื้นที่นะครับโดยจะแทรกซึมทางภูมิประเทศนะครับ ในห่วงการปฏิบัตินะครับน้องๆก็สามารถปฏิบัติได้นะครับแต่ว่า ยังเป็นครั้งแรกของน้องๆครับจึงอาจจะทำให้น้องๆไม่เข้าใจบ้างครับชุดครูแต่ละคนก็พยายามจะเข้าไปประกบน้องๆครับ จากนั้นก็เมื่อทำการยึดเสร็จ ก็ทำการสถาปนาเป็น ที่มั่นแข็งแรงนะครับเพื่อที่จะรับภารกิจต่อไปจากหน่วยเหนือครับ จากนั้นนะครับหน่วยเหนือก็ได้มอบภารกิจต่อไปนะครับคือภารกิจเข้ายึดคลังสปห้านะครับของข้าศึกนะครับ เมื่อได้รับภารกิจนะครับน้องๆก็ทำการปรับแผนเร่งด่วนนะครับเพื่อที่จะส่งชุดลาดตระเวนเข้ามาหาข่าวนะครับบริเวณสนามยิงปืนของค่ายวชิราลงกรณ์กรมรบพิเศษที่หนึ่งนะครับเมื่อได้รับข่าวสารที่สำคัญแล้วชุดลาดตระเวนก็จะกลับไปปรับแผนนะครับเพื่อที่จะจัดกำลังพลเป็นส่วนๆนะครับการปฏิบัติครั้งนี้คือจะปฏิบัติเป็นหมวดนะครับเป็นหมวดหนึ่งหมวดของน้องๆทหารใหม่นะครับ รับกำลังพลส่วนโจมตีสอง ไปวางตัว
ตามภูมิประเทศนะครับอ้อมไปทางนะครับ อาจจะต้องใช้วิธีการคานต่ำไป
จากนั้นก็จะทำการขออนุมัติเคลื่อนย้ายหน่วยเพื่อจะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่หมายนะครับก็จะเคลื่อนที่ตามภูมิประเทศครับแทรกซึมมาวางแนวนะครับ การปฏิบัติครั้งนี้น้องๆเป็นคนวางแผนและปรับแผนเองนะครับครูแค่ควบคุมกำกับดูแลรอบๆนะครับ การปฏิบัติน้องๆปฏิบัติได้ดีครับโดยรวมคุณครูไม่ได้ต้องแนะนำอะไรมากมายครับ
แบบตื่นเต้นครับแบบดีใจที่ได้ทำแบบภารกิจครับได้รับภารกิจเสร็จก็แบบได้รู้ได้เห็นหลายๆอย่างครับวิธีการวางแผนการโจมตีแล้วก็การยึดครับ
สนุกครับได้อะไรหลาย ๆ อย่างครับ มันก็ได้ความสามัคคี มีภารกิจให้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง เช่นเดินทางไกล จะเป็นเรื่องน้ำหนักกระเป๋าเป้ครับแบกไม่ไหวเพื่อนก็พยายามช่วยดันให้มันเบาลงครับซึ่งมันเป็นพลวิทยุมันก็หนักกว่าเพื่อนนิดนึงครับ
รู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะไม่ไม่เคยทำภารกิจแบบนี้มาก่อน โจมตีข้าศึกยึดเสบียงอะไรแบบนี้ครับ ไม่เคยทำแบบแบบนี้มาก่อน ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ รู้สึกภูมิใจที่ได้รับหน้าที่แบบนี้ครับ
ครูฝึกดูแลดีครับแบบให้ความปรึกษาที่ดีแบบใจดีทุกคนครับคอยช่วยเหลืออะไรที่ไม่เราไม่เข้าใจก็บอกก็สอนดีครับ
ครูฝึกก็ดูแลดีครับ คือปรึกษาได้ทุกเรื่องครับเหมือนเรื่องไหนที่ว่าไม่เข้าใจก็คือถามครูฝึก ครูฝึกก็แนะนำให้ครับ
ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงครับแบบ อยู่ดีกินดีครูฝึกใจดีครับอีกหน่อยก็ได้กลับบ้านไปก่อนแล้วครับ
ฮักพ่อกับแม่ขนาดเนอะ น้องก็ มาต้องเป็นห่วงอย่างนักน้องก็สบายดีอยู่ดีกินดีครับ
ครับ ก็ คิดถึงคิดถึงแม่ครับ เราก็อยากกลับบ้านนั่นแหละ แต่ยังทำหน้าที่ไม่เสร็จ แม่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวกลับไปแน่นอนครับ อีกไม่กี่วันแหละเราเจอกันครับแม่ รักแม่นะครับ
One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me.